สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราก็มีข่าวเรื่องราวของประกันรายได้ยางพาราของปีที่3นั่นเองเพราะว่าจะเป็นการปิดฉากแล้วหลังจากที่จะเคาะราคาประกันรายได้ในงวดที่6ก็คืองวดสุดท้ายนั่นเองเพราะว่ารัฐได้ควักไปแล้วกว่า 3.3 หมื่นล้านเพราะว่านายณกรผู้ว่าการกยท.ก็ได้นัดเคาะราคากลางในวันพรุ่งนี้หรือวันนี้ก็คือวันที่4 เมษายนรัฐจะไม่ต้องจ่ายจากราคาตลาดที่สูงกว่าราคาประกันน้ำยางสดยางแผ่นดิบยางแผ่นรมควันยังดียกแผงผลพวงเศรษฐกิจประเทศคู่ค้าฟื้นความต้องการยางพาราพุ่งขึ้นนั่นเองครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดและก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังระบาดต่อเนื่องเป็นปีที่3ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวภาคบริการและกำลังซื้อของผู้บริโภคทั่วโลกซึ่งยางพาราเป็นหนึ่งในสินค้าเกษตรสำคัญของไทยที่ได้รับผลกระทบการส่งออกลดลงทั้งในแง่ปริมาณและมูลค่าในปี 2563 นั้นส่งผลราคายางพาราในประเทศตกต่ำก่อนกลับมาขยายตัวดีขึ้นในปี 2564 นั่นเอง หลังเศรษฐกิจโลกกลับมาฟื้นตัวและราคายางในประเทศดีต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีผ่านมาถึงปัจจุบันและยังยืนอยู่ในระดับที่น่าพอใจโดยเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นั้นราคาตลาดสูงกว่าราคาประกันรัฐไม่ต้องควักเงินชดเชยส่วนต่างจ่ายเลยและเวลานี้โครงการประกันรายได้สินค้า 5 พืชเกษตรรวมทั้งยางพาราก็ได้เข้าสู่ปีที่ 3 ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายภายใต้การบริหารของรัฐบาลในชุดปัจจุบันนั่นเองนายณกร ตรรกวิรพัทธ์ผู้ว่าการการยางประเทศไทยได้อยู่ในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เผยว่าโครงการประกันรายได้ยางพาราเป็นหนึ่งในนโยบายประกันรายได้เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรครอบคลุมพืชเศรษฐกิจสำคัญของไทยทั้ง 5 ชนิดได้แก่ข้าวยางพาราปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังและข้าวโพดรวมเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์กว่า 7.69 ล้านครัวเรือนซึ่งโครงการประกันรายได้ได้ถูกบรรจุให้เป็นหนึ่งใน 12 นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนั่นเองโดยพรรคประชาธิปัตย์ขับเคลื่อนโดยนายจุรินทร์หัวหน้าพรรคในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นนโยบายที่มีความจำเป็นต้องดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อให้มีรายได้สม่ำเสมอในภาวะวิกฤตจากการระบาดของโควิด -19 นั่นเองครับ ทางนี้รัฐบาลได้จัดทำโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารามาแล้วก็คือระยะที่ 1 2 และ 3 โดยเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 62 ล่าสุดอยู่ในรอบที่ 6 ของโครงการในปีที่ 3 โดยประกันรายได้ยางพาราถึง 3 ชนิดได้แก่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 100% ราคา 57 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย DRC 50% ราคาก็จะอยู่ที่ 23 บาทต่อกิโลกรัมนั่นเอง เป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางพารามีรายได้ที่มั่นคงช่วยสร้างเสริมความแข็งแกร่งให้แก่เกษตรกรและช่วยเสริมสร้างเสถียรภาพราคายางพาราของประเทศนั่นเองครับสำหรับผลการดำเนินงานของโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารานั้นก็เป็นระยะระยะมาแล้วนะครับจนมาถึงในงวดที่ 6 นี้ก็จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วนั่นเองส่วนโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 3 ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 ถึงกันยายน 65 งบประมาณทั้งสิ้นก็ 10,065 ล้านบาทผลการจ่ายเงินให้เกษตรกรทั้ง 4 รอบที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่ 64 รอบตุลาคม 64 ถึงมกราคม 65 กว่า 1.4 ล้านรายจำนวนเงินทั้งสิ้นก็คือ 2,271 ล้านบาทรวมระยะเวลาที่ 1 ถึงระยะเวลาที่ 3 ใน 4 รอบรัฐจ่ายชดเชยไปแล้วกว่าทั้งสิ้นก็คือ 33,997 ล้านบาทโดยรอบที่ 5 ณ เดือนกุมภาพันธ์ 65 รัฐไม่ต้องจ่ายชดเชยส่วนต่างจากราคายางพาราในตลาดที่สูงกว่าราคาอ้างอิงเพื่อจ่ายเงินชดเชยให้เกษตรกรนั่นเองเพราะว่าครั้งหลังมานี้ก็คือ 4 5 อะไรประมาณนี้ก็จะไม่ได้จ่ายชดเชยเลยนะครับแม้แต่งวดที่ 6 นี้ไม่น่าจะได้รับการชดเชย เช่นเดียวกันนะครับอย่างไรก็ดีใจกับเกษตรกรที่ราคายางมีเสถียรภาพและก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังอย่างไรเสียก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับ